ฝากขอกำลังใจด้วยการกด subscribe กดกระดิ่งเวลาที่อัพปุ๊บคุณรู้ปั๊บทันที
กลับมาแล้วกับดวงประจำสัปดาห์นะคะ ประจำวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า เมษายนนั่นเองนะคะ ก็เป็นการไลฟ์ผ่านใน YouTube นะ ใครที่เข้ามาแล้วก็รบกวนขอกำลังใจด้วยการฝากกดติดตาม Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยเวลาที่อัพปุ๊บคุณรู้ปั๊บทันทีนั่นเองนะคะ อ่ะ มา เดี๋ยวมาไล่กันเลยดีกว่ากับดวงประจำสัปดาห์สัปดาห์นี้ของเรานะ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ตามวันเกิดนะคะ ซึ่งวังก็จะพูดถึงวันเกิดทั้งหมด แปด วันเลยนะ ถามว่าทำไมต้องเป็น แปด วัน เพราะว่าบางท่านก็อยากจะรู้เกี่ยวกับคนที่เกิดในช่วงของวันพุธกลางคืนด้วยนั่นเองนะ อ่ะ มา นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อ่า ก็ถือว่าเป็นแนวทางเนาะ ดวงประจำสัปดาห์ก็เป็นแบบคำพยากรณ์แบบสั้นๆ อาจจะไม่ได้ละเอียดมากก็ต้องพูดตรงๆก่อนนะ แต่ว่าก็อย่างน้อยช่วยได้เป็นไกด์ไลน์ให้เราในสัปดาห์ว่า เออ เฮ้ย เราจะริเริ่ม เราจะทำ จะตัดสินใจอะไรยังไง มันจะได้ อ่ะ มีตัวช่วยสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจนะครับ สวัสดีท่านที่เข้ามาเลยตอนนี้นะ คุณชัชนันท์ คุณทิพย์สุภา เอ่อ คุณทิพย์สุดา คุณกฤชกร คุณสิรินทา แล้วก็คุณพัฒนันนะ เป็น F เป็น เอฟ ซี ด้วย โอ้ย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่า อันนี้รีบพิมพ์นะเนี่ย เป็นภาษาต่างดาวมาอ่านไม่ออกนะ อ่า คุณอาตอม สวัสดีค่ะ ติดตามตลอดเลย ขอบคุณมากๆนะคะ อย่างที่ผมบอกไปว่าหายไปหลายเดือนอยู่เหมือนกัน คือช่วง เอ่อ ก่อนปีใหม่มาผมก็ค่อนข้างยุ่ง มีธุระส่วนตัวด้วยอะไรด้วยนะครับ มันก็จัดคิวยากนิดนึงนะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่า สั้นๆ ง่ายๆ ดวงประจำสัปดาห์แบบสั้นๆนะครับ ฝากกดติดตาม Subscribe เอาไว้ด้วยนะ กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยเลยนะคะ เพราะเวลาที่อัพปุ๊บคุณรู้ปั๊บนั่นเองนะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย ผมจะขออนุญาตเริ่มจากคนที่เกิดวันจันทร์ก่อนนะ มาดูนะคะ ท่านที่เกิดวันจันทร์ อ่ะ มาว่ากันไป สับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ มาดู ดวงประจำสัปดาห์นะ นะคะ วันที่ สิบสามถึงสิบเก้า เมษายน ท่านที่เกิดวันจันทร์ อ่ะ มาดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง ท่านที่เกิดวันจันทร์นะ ในเรื่องของด้านการงาน การเงิน อ่า ความรักและสุขภาพ ไล่เรียงกันมาเลยทีเดียวนะ อันนี้คือไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์ สัปดาห์นี้ อ่ะ ให้ดูก่อนนะคะ ไพ่ของคนที่เกิดวันจันทร์ในสัปดาห์นี้ค่ะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงาน การงานของคุณเนี่ย มองมองว่าถ้าคุณมีปัญหาอยู่จะมีคนเข้ามาช่วย มีคนอุปถัมภ์นะ และเป็นนารีอุปถัมภ์ด้วย ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย คนที่จะช่วยคุณในเรื่องของงานนะ หรือการทำมาหากินเนี่ย ตอนช่วงเนี้ย สัปดาห์เนี้ย ที่กำลังจะถึงจะต้องเป็นเพศ เพศหญิงนะ จะช่วยคุณได้หรือว่าทางใดทางหนึ่งแน่นอน ส่วนเรื่องการเงินคนวันจันทร์ยังค่อนข้างหนักเหนื่อยกับเรื่องของภาระความรับผิดชอบนะ ที่ยังต้องทำต้องรับผิดชอบ มันยังมีความกังวลใจอยู่บ้างแหละ กับเรื่องเงินเงินทองทองการหมุนเวียนอยู่พอสมควร ส่วนในเรื่องของด้านความรัก ความรักของคนวันจันทร์มองว่า เอ่อ ค่อนข้างดูนิ่งๆ บางคนเนี่ยอาจจะดีขึ้นมาด้วยซ้ำไป ถ้าเกิดว่าใครก็ตามที่ความรักมันดูยังไม่ค่อยลงตัวหรือว่ามีปัญหานะคะ มองว่าความรักมันจะมีความเข้าใจใกล้ชิดนะ มีความลงตัวที่มากขึ้นพอสมควรเลยสำหรับเรื่องของความรัก ส่วนถ้าเป็นคนโสดเนี่ย คนโสดแล้วเกิดวันจันทร์ ความรักของคนโสดนะ ช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ย มันส่วนใหญ่จะยังคงเป็นชีวิตที่อยู่กับคนสนิทคนที่เป็นเหมือนเพื่อนกันอะไรกันแบบนี้มากกว่า มันยังไม่ได้โดดเด่นเป็นเรื่องของความรักที่เป็นแฟนหรืออะไรแบบนี้นะ ส่วนในเรื่องสุขภาพค่ะ คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ย สุขภาพของคุณในสัปดาห์นี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของกล้ามเนื้อ มือ เข่า เท้า นะ อาจจะมีปัญหาเช่นการเจ็บบาดเจ็บปวดเมื่อยอุบัติเหตุอะไรพวกนี้ให้ระวังการเจ็บเนื้อเจ็บตัวเอาไว้ค่อนข้างมากหน่อย ส่วนโรคภัยร้ายแรงเท่าที่ดูนะตอนนี้คือให้ระวังคนที่มีเรื่องไม่สบายใจมากๆ หรือความเครียดมากๆ คนวันจันทร์สัปดาห์นี้ ถ้าเป็นวันจันทร์มันจะหมายถึงเรื่องของระบบความคิด ระบบจิตใจ หรือว่าระบบของเคมีในสมอง อาจจะไม่ค่อยดีนะคะ อย่าชะล่าใจไปนะ ถ้าคุณกำลังเจอภาวะเรื่องของความรู้สึกที่มันแบบเครียดเศร้าเหงาหดหู่อะไรพวกนี้ แนะนำว่าควรปรึกษาแพทย์จะดีที่สุดเลยนะครับ ต่อมาสำหรับท่านที่เกิดวัน อังคารนะ อ่ะ มาดูไพ่คนวันอังคารก่อน อืม วันอังคารนะครับ เดี๋ยวจะเรียงให้ดูเลยนะ คนวันอังคาร อ่ะ นี่ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอังคารในสัปดาห์นี้ทั้งหมดสี่ใบเลยนะครับ คนวันอังคารเนี่ยถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงานนะ การงานเนี่ยจะมีโอกาสในเรื่องของการต่อยอด เก็บเกี่ยว การทำอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการค้าการขาย หรือการทำธุรกิจเพิ่มเติม หรือทำงานเสริมรายได้เสริมจะดีมากในช่วงสัปดาห์นี้ส่วนในเรื่องการเงิน การเงินไปได้เรื่อยๆ ถึงแม้ว่าการเงินจะใช้จะจ่ายเงินที่รออยู่ เงินที่จะต้องใช้ไป มันอาจจะดูล่าช้าบ้างนะ มันอาจจะล่าช้าบ้าง มันขึ้นอยู่กับกระแสรอบข้าง แต่คุณจะไปได้รอดแน่นอนเลยนะ ไปได้รอดแน่นอน ใจเย็นๆ ส่วนเรื่องความรักนะครับ ความรักของคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วเนี่ย ความรักคนวันอังคาร สัปดาห์นี้ อ่ะ ให้ระวังเรื่องของการโกรธกัน งอนกัน น้อยใจกัน ผิดใจกันนะใครที่รู้ตัวว่าทำให้แฟนเรากำลังโกรธหรือว่าเสียใจหรือน้อยใจอยู่ คุณไม่ต้องสนใจว่าใครผิดใครถูก เรื่องความรักมันไม่ใช่การเอาชนะ แต่ให้ใช้วิธีการง้อ การขอโทษ การขอโอกาส และทำให้เขาเห็นอย่างทันทีว่าเราเปลี่ยนเราปรับและยอมรับในสิ่งนั้น อันนี้จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมันกลับมามีโอกาสในการแก้ไขซึ่งกันและกันได้มากขึ้น ส่วนคนที่ยังโสดอยู่นะ คนโสดอยู่เรื่องความรักของคนวันอังคารบอกเลยว่าในช่วงของสัปดาห์นี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณกำลังสนใจใคร คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายรุกหรือว่าเข้าหาเขาค่อนข้างมาก เป็นฝ่ายง้อ เป็นฝ่ายตามใจอะไรแบบนี้ อาจจะเหนื่อยหน่อยนะ แต่ถ้าคิดว่าเอ้าล่ะ เรารู้สึกว่าเราถูกใจอ่ะ กับครั้งนี้ก็ต้องลองสู้กันดูสักครั้งหนึ่ง ส่วนในเรื่องของสุขภาพคนวันอังคารเนี่ยเขาบอกว่าให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของโรคเก่าๆ โรคประจำตัว นะสองอย่างนี้จะเป็นสิ่งที่ย้อนกลับมาทำให้สัปดาห์นี้ของคุณเนี่ยเกิดอาการซ้ำๆหรือว่าโรคที่เคยเป็นเนี่ยอาจจะเริ่มมีอาการเตือนซึ่งคุณต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้นนั่นเองแต่ถามว่ามันร้ายแรงเป็นตายหรือเปล่ามันไม่แต่มันขึ้นเป็นโรคเก่าโรคกรรมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่เกิดวันอังคารนะ ต่อมาสำหรับคนที่เกิดวัน พุธกลางวันอ่ะมาดู พุธกลางวันไพ่ของคนพุธกลางวันดูซิเป็นยังไงบ้างอืมเดี๋ยวจะให้ดูนะ อ่ะนี่ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้นะครับอ่าดูคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้ถ้าพูดถึงในเรื่องงานค่อนข้างมีเรื่องอึดอัดใจมีข้อกำหนดข้อบังคับหรือมีกฎเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงอะไรใหม่ๆที่ทำให้คุณนั้นรำคาญใจหรือทำงานได้ยากขึ้นนั่นเองนะอาจจะรู้สึกอึดอัดอึดอัดหน่อยอ่ะคือสัปดาห์นี้คนวันพุธกลางวันเนี่ยจะทำอะไรมันดูอึดอัด นะมันดูแบบเฮ้ยมันมีข้อจำกัดมันมีข้อกำหนดนู่นนี่นั่นแทนที่มันจะทำได้อย่างที่มันควรจะเป็นมันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ได้อะไรประมาณนี้แหละนะส่วนในเรื่องด้านการเงินการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยสัปดาห์นี้ต้องมองแบบนี้เลยว่าการเงินของคุณเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องที่ทำให้คุณเนี่ยต้องเสียเงินไปแบบไม่คาดฝัน นะมีเรื่องเสียเงินไม่คาดฝันแล้วก็หลีกเลี่ยงยากด้วยนั่นหมายความว่ามันอาจจะมาจากเรื่องของภาระ จำเป็น จากคนใกล้ตัวครอบครัวคู่ครองญาติมิตรลูกหลานอะไรประมาณนี้แหละเป็นเรื่องการเงินที่มันแบบ มันเป็นเหตุที่ต้องเสียจริงๆพยายามหลีกเลี่ยงยังไงมันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่ยังเป็นเรื่องของการใช้จ่ายแบบปฏิเสธไม่ได้นะส่วนในเรื่องด้านความรักความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางวันนะในสัปดาห์นี้ถ้าคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้วเนี่ยมันหมายถึงว่า คุณอาจจะมีสิ่งที่อาจจะต้องตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันอ่ะการตัดสินใจร่วมกันการร่วมมือกันการพยายามช่วยเหลือซึ่งกันและกันถึงแม้ว่าอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อยากจะเชื่อความคิดตัวเองมากเกินไป ต้องแนะนำว่าให้คุณเอามาวางตรงกลางดีกว่าอย่าตามใจตัวเองเกินไปนะหรืออย่ายอมอีกฝ่ายหนึ่งจนเกินไปจนกลายเป็นเราขาดความเป็นผู้นำมันก็ไม่ดีนะคะเพราะฉะนั้นบอกว่าในช่วงสัปดาห์หน้ามันอาจจะมีเรื่องที่ต้องมาร่วมมือกันอ่ะมันต้องช่วยเหลือกันอ่ะเยอะหน่อยนะหรือกำลังจะต้องมีการตัดสินใจอะไรบางอย่างร่วมกันส่วนถ้าเป็นคนโสดวันพุธกลางวันสัปดาห์นี้มีเกณฑ์ที่จะทำความรู้จักจริงจังกับใครหรือมีเกณฑ์กำลังจะเริ่มต้นเรียนรู้พูดคุยอะไรกับใครอยู่นั่นเองส่วนในเรื่องด้านสุขภาพนะคะคนที่เกิดวันพุธกลางวันให้ระวังในเรื่องของ ระวังมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆสำหรับบางท่านมีเกณฑ์ผ่าตัดเล็กๆผ่าตัดเล็กๆเช่นทำอะไรอ่ะบางคนอาจจะไปในเรื่องของการ รักษาทางด้านทันตกรรมนะอะไรแบบนี้หรือบางคนอาจจะแบบยังคงห่วงความสวยความหล่ออยู่อาจจะมีในเรื่องของการทำศัลยกรรมบำรุงนู่นนี่นั่นเจ็บเนื้อเจ็บตัวละว่าอย่างนั้นเถอะส่วนที่เหลือก็คือให้ระวังในเรื่องของด้านอุบัติเหตุ นะคะอุบัติเหตุที่โดนของคมของมีคมบาดนะได้เลือดได้แผลนะของมีคมต่างๆหยิบจับทำอะไรคนพุธกลางวันให้ระวังมือระวังไม้เอาไว้หน่อยก็ดี นะต่อมานะคะโอ้โหวันนี้มาจากต่างประเทศเยอะเลยอะนะคุณตองอูนี่เป็นไลฟ์ครั้งแรกด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากๆก็ฝากติดตามฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันกดกระดิ่งไว้อัพปุ๊บรู้ปั๊บทันทีอ่าคอนเซ็ปต์ มา คนที่เกิดพุธกลางคืน นะ คนที่เกิดพุธกลางคืน เดี๋ยวให้ดูไพ่ คนที่เกิดพุธกลางคืนเป็นยังไงบ้าง อ่า อ่ะ พุธกลางคืน เดี๋ยวให้ดูไพ่เลยนะครับ นี่ คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะ ในช่วงของสัปดาห์นี้นะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของงานนะ อ่ะ ในเรื่องของการงานคนพุธกลางคืนสัปดาห์นี้มองว่าค่อนข้างลงตัวละนะ ค่อนข้างลงตัว มีความลงตัว งานดูค่อนข้างนิ่งๆ เรียบๆ ไปได้เรื่อยๆ ทำได้เรื่อยๆ อาจจะไม่หวือหวา อาจจะไม่หวือหวา แล้วก็มันมีเรื่องของระยะเวลาที่อาจจะต้องคลาดเคลื่อนในการทำงาน หรือการติดต่องาน หรือการค้าอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะดูเรื่อยๆเฉยๆบ้างอะไรบ้าง แต่มองว่ามันเป็นสิ่งที่สมดุลอยู่ ก็คือมันไม่ได้แย่หนักหนาจนเราแก้ไขไม่ได้ ส่วนในเรื่องของด้านการเงิน การเงินของคนวันพุธกลางคืนสัปดาห์นี้ให้ระวัง การเงินอาจจะมีจุดสะดุด มีเรื่องเสียเงินไปกับเรื่องของการต้องซ่อม ซื้ออะไรพวกเนี้ย ข้าวของเครื่องใช้ของจำเป็นในชีวิตประจำวันของสำคัญสำคัญไม่ควรซ่อมต้องซ่อม ไม่ควรซื้อต้องซื้อประมาณนี้นะคะ ส่วนในเรื่องของด้านความรัก ความรักของคนที่เกิดพุธกลางวัน ถ้าเป็นคนมีแฟนหรือมีคู่แล้วเนี่ย เขาบอกว่าช่วงนี้มันเหมือนคนที่อาจจะต้องมีระยะห่าง มีการเว้นห่างเว้นระยะกันออกไปบ้าง ก็จะเป็นช่วงของความรักที่มีแต่เรื่องของความคิดถึงนึกถึงการสื่อสาร การห่างกันมีระยะของกันและกันประมาณนี้ ส่วนคนที่โสดอยู่นะ และเกิดพุธกลางคืน คนโสดมีเกณฑ์เจอคนถูกใจอยู่ทางไกลต่างทิศต่างถิ่นต่างประเทศนั่นเอง ส่วนในเรื่องของด้านสุขภาพนะ สุขภาพของคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ในช่วงของสัปดาห์นี้ให้ระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนอนไม่ค่อยหลับ นอนผิดเวลา เวลาคลาดเคลื่อน เวลาควรนอนไม่นอน อ่า เวลาที่มันควรตื่น เอายันง่วงนอนอะไรประมาณนี้ เขาเรียกว่าเป็นเรื่องของการนอนการพักผ่อนอาจจะมีปัญหาเรื่องของการหลับนอน รวมไปถึงเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของการย่อย นะ การย่อยอาหาร คือรู้สึกว่าเฮ้ยมันดูย่อยยากหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลำไส้กระเพาะอาหารอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับ ต่อมาไหนเมื่อกี้มีคนบอกรอวันพฤหัสใช่ไหม คิวยาวถึงเดือนไหนคะ เอาจริงๆนะคิวตอนนี้ประมาณเดือนกันยานะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีคนเลื่อนมีคนเปลี่ยนคิวแล้วเราก็จะลำดับคิวขึ้นมาให้มันเร็วขึ้นได้อยู่เหมือนกัน จองไว้ก่อนดีกว่าเอาบอกแบบนี้นะ เออไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าเลือกลูกค้านะว่าก็รับหมดแหละเข้าถึงได้หมดเพียงแต่ว่ามันอาจจะรอหน่อยเท่านั้นเองนะคะ ต่อมาท่านที่เกิดวันพฤหัสนะอ่ะเดี๋ยวให้ดูไพ่คนวันพฤหัสก่อน คนที่เกิดวันพฤหัสโอเคโอ้ย อ่ะ นี่คือท่านที่เกิดวันพฤหัสนะฮะ อ่ะให้ดูไพ่ สำหรับไพ่ของคนที่เกิดวันพฤหัสนะขึ้นตามนี้เลยนะจ๊ะอ่ะคนวันพฤหัสครับถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงานการงานของคุณในช่วงนี้มันเป็นการทำงานแบบเปลี่ยนสถานที่ชัดเจนเลยเนี่ยมันมีเรื่องของการโยกย้ายการเดินทางการทำงานที่อาจจะต้องแบบไปไปมามามันอาจจะไม่ใช่เป็น work from home อย่างเดียว work at home อย่างเดียวแต่อาจจะหมายถึงว่าเฮ้ยคนพฤหัสเนี่ยสัปดาห์นี้มันมีความจำเป็นจำเป็นที่จะต้องไปนู่นไปนี่หรือหาที่ทำงานที่มันรู้สึกว่าสะดวกแล้วก็ลงตัวมากขึ้น ส่วนในเรื่องการเงินคนวันพฤหัสถือว่าดีนะ งานมาเงินมีงานเนี่ยน้อยคนมากที่เกิดพฤหัสแล้วจะมีปัญหาเรื่องงานแบบตกงานน้อยมาก ถามว่ามีไหมมีบ้างเหมือนกัน หรือคนวันพฤหัสบางคนเนี่ยอาจจะหมายถึงเฮ้ยงานมันช่วงเนี้ยมันยังได้เงินอยู่ละมันก็โชคดี แต่มันอาจจะมีการถูกลดถูกปรับลงมาบ้าง แต่ก็ยังมีรายได้อยู่นั่นเอง ส่วนเรื่องความรักความรักคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนที่มีแฟนหรือมีคู่ ช่วงนี้บอกเลยว่าต้องอดทนมากๆนะ มันมีเรื่องที่ทำให้เกิดความเสียใจนะ มีเรื่องให้เกิดความเสียใจ เกิดความเจ็บช้ำ หรือการถูกลองใจ ลองเอ่อหรือว่าทำให้เราเนี่ยเสียใจมากๆกับเรื่องของความรัก ก็จริงๆแล้วมันอาจจะต้องใช้ความเข้มแข็งหรือว่าความอดทนเข้ามาช่วย ถ้าคุณคิดว่าความรักครั้งนี้ยังสำคัญ แล้วก็อยากที่จะรักษาเอาไว้บางครั้งมันต้องยอมเจ็บเพื่อพิสูจน์ความรักบ้างประมาณนี้ ส่วนคนที่มีเอ่อคนที่โสดนะ คนที่โสดเกิดวันพฤหัสบอกเลยว่าสัปดาห์นี้มีโอกาสอกหักนะ หรือผิดหวังจากคนที่คุณหมายตาเอาไว้ค่อนข้างสูงนั่นเอง ส่วนเรื่องของด้านสุขภาพของคนที่เกิดวันพฤหัสให้ระวังปัญหาจากเรื่องของโรคความเครียด การปวดหัวนะ ไมเกรน แล้วก็ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเข่า อ่า พวกข้อต่างๆ ข้อเข่า ข้อเท้า มันอาจจะมีในเรื่องของความรู้สึกเจ็บปวด หรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการเดินแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเรี่ยวแรงไม่ค่อยมี อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะอยู่บ้านกันเยอะนะ เคลื่อนไหวน้อย ถ้าใครที่ออกกำลังกายอยู่แล้ว อันนี้ก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาท่านที่เกิดวันศุกร์ มา ท่านที่เกิดวันศุกร์นะ มาดูซิ ท่านที่เกิดวันศุกร์ เดี๋ยวให้ดูไพ่เลยนะ ท่านที่เกิดวันศุกร์สัปดาห์นี้ เอ้ย โอเคอยู่นะ อ่ะ มีทั้งดีไม่ดีบอกเลย <laughs> สั้นๆน่ะ สัปดาห์เดียวอย่าไปตกใจกับมัน นี่ครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้ถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงาน การงานถือว่าคนวันศุกร์อาจจะเจอโชคดีมีเรื่องฟุกๆ เรื่องงานเรื่องโอกาสของการทำมาหากินเข้ามาแบบใหม่ๆ มีคนหยิบยื่นมีคนนำเสนอมาให้ หรือสิ่งที่คุณกำลังจะทำจะเริ่มถือว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ค่อนข้างดีมีโอกาสดีด้วยนะจ๊ะ เออ ส่วนในเรื่องด้านการเงิน การเงินคนวันศุกร์ไม่ต้องกังวลเลยฮะ การเงินของคุณนี่ถือว่ามันโฟลว์มากๆนะ มันไปได้เรื่อยๆเลย เงินเก็บมีบ้าง ไม่มีบ้าง แต่เงินไม่เคยขาดมือ ไปเมื่อไหร่ก็คือเนี่ยฮะ ได้ใช้ได้จ่ายได้อย่างคล่องตัว แน่นอนไม่ห่วงเลยเรื่องการเงินคนวันศุกร์เนี่ยนะ เรื่องงานก็มีโอกาสดีๆ มีคนหยิบยื่นเข้ามาให้นะครับ เอ่อ แล้วก็อันนี้นะ ในเรื่องเรื่องของงานตัวนี้เนี่ยอาจจะหมายถึง เอ่อ มี มีคนที่ดีต่อการรักกันหยิบยื่นมาให้เสนอมาให้ด้วยแหละ ส่วนในเรื่องของด้านการ เอ่อ ความรักนะ ความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในสัปดาห์นี้เนี่ย ถ้าเป็นคนที่มีแฟนหรือมีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้เนี่ยตัวคุณเองเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าถูกกดดัน นะถูกกดดันจากหลายๆอย่าง หรือมีความเครียดที่ส่งผลให้ไปกระทบกับเรื่องของความรักหรือแฟนของคุณหรือคนรักของคุณ เช่นเฮ้ยพอเราเครียดนู่นนี่นั่นมันก็ไม่มีที่ระบายน่ะมันก็ไประเบิดใส่คนใกล้ตัว อะไรอย่างนี้เป็นความเครียดความกดดันหรือสองความรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดเป็นคนที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้คุณต้องระวังนะ พยายามอย่าไปทำในสิ่งที่คิดว่าเฮ้ยเราไปเอาเปรียบแฟนเราเกินไปหรือเรารู้สึกว่าเราอยู่เหนือกว่าเราก็เอานู่นนี่นั่นมาอ้างแล้วก็ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้นรู้สึกว่าด้อยหรือว่าน้อยใจไม่ดีนะครับต้องระวังส่วนคนโสดคนโสดช่วงนี้เกิดวันศุกร์เนี่ยให้ระวังคนที่เข้ามาหาคุณหรือการที่คุณกำลังจะเดินเข้าไปหาใครระวังมันจะมีเรื่องของการเอาเปรียบหรือผลประโยชน์บางอย่างเข้ามาเป็นตัวเชื่อมแล้วทำให้เกิดการเสียหายเช่นถ้าเราหวังว่าเราจะเจอใครสักคนดูแลเราได้ก็อย่าไปคาดหวังเยอะเขาอาจจะดูแลเราไม่ได้ดีเท่านั้น หรือมันไม่ใช่เรื่องจริงถาวรหรือสองถ้าเราคิดว่าเขาจะเข้ามาแล้วจะมาหวังดีกับเรามากๆก็อย่าเพิ่งวางใจให้ระวังตัวเองไว้บ้างก็ดีส่วนเรื่องสุขภาพคนวันศุกร์นะครับมีปัญหาสุขภาพแน่นอนนะในไพ่เมื่อสักครู่นี้ก็ขึ้นมาอยู่แล้วให้ระวังเรื่องการเจ็บป่วยไข้ทั่วไปเลยคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของดินฟ้าอากาศการเปลี่ยนแปลงไข้หวัดไอจามน้ำมูกเจ็บคอภูมิแพ้รุนแรงมากขึ้นระวังเลยนะครับมีเกณฑ์พบหมอหาหมอแน่นอนนะอืม ต่อมาท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับกินคาราบาวแดงกินคาราบาวแดงเพราะพี่วังเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากนะอ่ะต่อมาท่านที่เกิดวันเสาร์ดูซิไพ่คนวันเสาร์นะอืม โอเค อ่ะ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันเสาร์นะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะอ่า สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์จ้ะนี่ไพ่คนวันเสาร์ สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์ในช่วงของสัปดาห์นี้นะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงานการงานบอกเลยว่าคนวันเสาร์นั้นค่อนข้างรู้สึกว่าหมดพลัง หมดพลังหมดไฟช่วงของสัปดาห์หน้าเนี่ยเราอยากจะทำงานมันก็เหมือนกับโหมันไม่ค่อยมีพลังเลยอะมันไม่มี inspiration ไม่มีแรงบันดาลใจทำงานแบบห่อเหี่ยวขี้เกียจนะมันจะออกแนวขี้เกียจขี้เกียจหน่อยนะครับแต่ในไพ่มันบอกให้รู้ว่ามันไม่ใช่การหมดแบบสิ้นหวังซะเลยทีเดียว นะมันยังมีโอกาสมันยังสามารถจุดให้ติดทำใหม่ได้เริ่มใหม่ได้เพราะฉะนั้นคนวันเสาร์เนี่ยจะต้องลุกขึ้นมานะสร้าง target หรือว่าสร้างเป้าหมายใหม่ๆที่มันอยู่ในระยะสั้นๆนะให้ตัวเองอีกครั้งหนึ่งแล้วคุณกลับขึ้นมาผมเชื่อว่าคุณผ่านได้แน่นอนนะเนี่ยอ่ะอย่างส่วนส่วนเรื่องการเงินการเงินคนวันเสาร์มีเรื่องให้กังวลใจแน่นอนนะครับห่วงหน้าพะวงหลังเรื่องเงินกลัวชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นใช้จ่ายอะไรหรือว่าตอนนี้จะใช้จะจ่ายนี่คือต้องโคตรโคตรรอบคอบเลยล่ะคนวันเสาร์อ่ะนะแต่ปกติวันเสาร์เขารอบคอบอยู่แล้วแต่ช่วงนี้เนี่ยอาจจะยิ่งต้องระวังมากขึ้นนั่นเองส่วนคนที่มีแฟนหรือมีความรักถ้าเป็นเรื่องความรักมีคู่อยู่แล้วคนวันเสาร์มีเกณฑ์ที่จะแบบสมรักสมรสเลยนะ มีเกณฑ์สมหวังเรื่องความรัก มีเกณฑ์ความลงตัว มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่ตกลงกันเรื่องของอนาคตของชีวิตคู่ ชีวิตรักร่วมกันอะไรแบบนี้เลยนะครับ ส่วนคนที่เป็นโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะเจอคนแบบปิ๊งปังถูกใจแบบแนว Destiny เลย ประเภทแบบหูพรหมลิขิตหรือเปล่าอะไรประมาณแบบนั้นเลยนะ ส่วนในเรื่องของด้านสุขภาพ คนวันเสาร์จะไม่ค่อยห่วงเรื่องสุขภาพ เพราะว่าในไพ่ขึ้นมาเนี่ยในสุขภาพของคนวันเสาร์เนี่ย จริงๆแล้วสัปดาห์นี้ถือว่าโอเคดี ถ้าใครเจ็บป่วยอยู่ก่อนหน้านี้มันจะดีขึ้นหายขึ้นแข็งแรงขึ้น ส่วนถ้าใครยังไม่เป็น ยังไม่ได้ป่วยนั่นหมายความว่าสัปดาห์นี้คุณยังอยู่ได้อย่างตลอดรอดฝั่ง ถ้าจะมีปัญหาเจ็บป่วยบ้าง ก็จะเป็นอะไรที่แบบมีโอกาสเกิดขึ้นน้อยหรือเรื่องเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง กินยาก็หายได้ อ่า ประมาณนั้นนะ ต่อมาสำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์แล้ว สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้นะคะ เดี๋ยวผมจะดูไพ่ซิอ่ะ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์นี้ อ่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้วังด้วย กดกระดิ่งเอาไว้เวลาอัพปุ๊บคุณรู้ปั๊บทันทีนะ อ่ะ นี่ครับ นี่คือไพ่ของคนที่เกิดวันอาทิตย์สัปดาห์นี้ ถ้าพูดถึงในเรื่องของด้านการงาน การงานของคนวันอาทิตย์เนี่ยเขาบอกว่าช่วงเนี้ยคุณอาจกำลังจะวุ่นวายยุ่งยากอยู่อยู่กับในเรื่องของการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทักษะใหม่ๆในการที่จะทำงาน หรือว่าทักษะใหม่ๆในการที่จะทำมาหากิน มากขึ้นนะ อยู่ในช่วงของการเรียนรู้ปรับตัวล่ะ ว่าอย่างนั้นเถอะ ส่วนในเรื่องการเงิน การเงินคนวันอาทิตย์เนี่ย มันมีฐานดวงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นทรัพย์ออม ทรัพย์ออมก็คือมันอาจจะถึงช่วงที่คุณจำเป็นต้องเอาเงินเก็บเงินออมเงินเก่าเอามาใช้ เอามาหมุนเวียนบ้าง เอามาเพื่อช่วยในสถานการณ์เฉพาะหน้าช่วงนี้บ้าง แต่ไม่ต้องไปตกใจ ยิ่งเอาเงินเก็บเงินเก่ามาใช้มากเท่าไหร่ ยิ่งต้องระวังการใช้จ่ายมากเท่านั้น ส่วนในเรื่องด้านความรักของคนวันอาทิตย์นะครับ ถ้าเป็นคนที่มีแฟนมีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้บอกเลยคนวันอาทิตย์นี่มีโอกาสของการได้อยู่ใกล้ชิด ดูแลใส่ใจ คนรักแฟนครอบครัวมากขึ้นเลย ด้วยสถานการณ์เช่นกัน มีความเป็นครอบครัวขึ้นมาเชียว ถึงแม้ว่าจะเป็นแค่แฟนกัน แต่มันได้มีโอกาสของความ เอ่อ ความคิดถึงมากขึ้น มีความเป็นห่วงเป็นใย การได้ใส่ใจได้ดูแลซึ่งกันและกันได้แบบค่อนข้างดี ส่วนในเรื่องของคนที่เป็นคนโสด ในช่วงนี้คนวันอาทิตย์ระวังอาจจะไปเจอคนมีเจ้าของนะ หรือคนที่ยังมีปัญหาความรักคาราคาซัง ดูให้ดี ใจเย็นๆ ใช้เวลาไปก่อน อย่าเพิ่งไปรีบเร่ง หรืออย่าเพิ่งไปตัดสินใจอะไรปุ๊บปั๊บ ดูให้ดี ให้เขารู้สึกว่าโอเค เขาเคลียร์ละ เขาชัดเจน และเราเองนี่ก็เราเคลียร์ชัดเจนด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องสุขภาพของคนที่เกิดวันอาทิตย์เนี่ยในสัปดาห์นี้นะคะ สุขภาพโดยตรงของคนวันอาทิตย์เนี่ยวังกลับไม่ค่อยห่วงมาก ให้ระวังแค่สองอย่างหลักๆ คือหนึ่งในเรื่องของปัญหาที่เกี่ยวกับเรื่องของสายตา นะ สายตาการมองอะไรพวกเนี้ย รวมไปถึงปัญหาที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของการนอน การนอนไม่หลับ นอนผิดเวลา การพักผ่อนมีปัญหาเลยทำให้ระบบอื่นๆรวนไปด้วย โดยเฉพาะระบบที่เกี่ยวกับพวกเรื่องของหัวใจ หัวใจที่มันเต้นผิดปกติ เต้นเดี๋ยวเร็วเดี๋ยวช้า หรืออะไรประมาณอย่างเงี้ย ให้ระวังแค่นั้นเองสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เพียงแต่ว่ามันจะมีพ่วงท้ายนิดหน่อย คนวันอาทิตย์อาจจะมีเกณฑ์เรื่องการได้ข่าว การเจ็บป่วยไข้ไม่สบายของญาติผู้หลักผู้ใหญ่คนรู้จักนั่นเองนะครับ จบไปแล้วดวงประจำสัปดาห์สั้นง่ายได้ใจความดวงเราดูแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งตามวันเกิด คุณจะได้สามารถเอาไว้เป็นไกด์ไลน์หรือเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจอะไรต่างๆในชีวิตได้ง่ายขึ้นได้ใช้ชีวิตได้อย่างรอบคอบนะครับ เอาล่ะ ใครที่ได้ดูไปเรียบร้อยแล้ววังก็ฝากขอกำลังใจด้วยการกดติดตาม subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะ รวมไปถึงกดกระดิ่งเวลาอัพปุ๊บคุณจะได้รู้ปั๊บทันทีนั่นเอง ขอโทษจริงๆที่หายไปนานมาก เพิ่งกลับมานี่ก็ทำมาเป็น เอ่อ อี พี ที่สองของปีนี้นะคะ เพราะว่างานเยอะมากจริงๆ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีนะ แล้วก็เป็นคนที่มีดวงที่ดีนะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพกันเอาไว้ด้วย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ วันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลาไปก่อนสำหรับดวงประจำวันทั้งแปดวันนั่นเอง
ฝากขอกำลังใจด้วยการกด subscribe กดกระดิ่งเวลาที่อัพปุ๊บ คุณรู้ปั๊บทันที